เทศกาลคาร์นิวัลได้ถูกอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับผมกิจกรรมเป็นยังไงและแพ็กเกจของขวัญคาร์นิวัลในรอบนี้เนี่ยในแต่ละราคาเนี่ยมีอะไรที่คุ้มค่า และทำให้ตัวละครเราเติบโตได้บ้าง เดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกแพ็กเกจที่คุ้มค่า และทำให้ตัวละครเราเติบโตอย่างเห็นได้ชัดให้เพื่อนๆฟังไปรับชมพร้อมกันได้เลยครับผม หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก สะดวกรวดเร็วและปลอดภัย ผมขอแนะนำ The Hunt Shop บริการรับเติมเกมมือถือราคาถูกกว่าเติมเอง หากเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากเติมเกม Cookie Run Tower of Adventure หรือว่าจะเป็นเกมอื่นๆ ก็สามารถทักเข้าไปได้เลยที่ Line @thehuntshop หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ตามหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทฟาร์ม วันนี้ผมขอเสนอ UgPhone ครับ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่า UgPhone คือแอปพลิเคชันระบบคลาวด์นะครับ ผมเปรียบเสมือนมือถือเครื่องหนึ่งที่จะสามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือ ปิดคอมหรือว่าปิดอินเทอร์เน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังสามารถฟาร์มให้เราอยู่ตลอดเลย ซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะว่ากลัวแบตเสื่อม หรือว่ากลัวเปลืองค่าเน็ตนะครับผม UgPhone เนี่ยจะเข้ามาช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆเลย ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 10 บาท ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็นตัว MVIP ดูนะครับ ราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น 1 เท่า แต่สเปคในคลาวด์ที่เราจะได้รับมาเนี่ยสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นถึง 3 เท่าเลยนะครับ ซึ่งตัว MVIP ถึงจะแพงกว่านิดหน่อย แต่สามารถใช้งานได้ดีกว่า ลื่นไหลกว่า และสบายกว่าอย่างแน่นอนครับ ใครสนใจที่ดาวน์โหลด UgPhone สามารถดาวน์โหลดได้ผ่านลิงก์ใต้ description ของคลิปผมได้เลยครับ คิดถึง Cloud Phone คิดถึง UgPhone นะครับ กิจกรรมเทศกาลคาร์นิวัลนะครับถูกอัปเดตเข้ามาตอนเที่ยงคืนของวันที่ 6 เมษายนหรือว่าตอนนี้วันนี้ที่ผมกำลังอัดคลิปอยู่นั่นเองนะครับผมตอนนี้ก็จะเป็นเวลา 01:25 นะฮะซึ่งกิจกรรมเนี่ยก็จะเหมือนกับกิจกรรม 3 วันทั่วไปนะครับระยะเวลาเนี่ยเห็นไหมมันจะเขียนอยู่ว่า 2 วัน 22 ชั่วโมง ก็จะเหมือนกิจกรรม 3 วันที่ผ่านๆมานะครับผมไม่ว่าจะเป็นการล็อกอินรับของเช็คอิน 3 วัน Battle Pass รวมถึง Carnival เลือกเองนะครับผมจะเป็นแพ็กเกจที่เราสามารถเลือกของตามราคาต่างๆ แล้วเราก็กดซื้อตามสิ่งที่เราอยากได้ได้ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกล่องแฟชั่นในแพ็ค 1690 2 กล่องทั้งหมด 10 กล่อง หรือจะเป็นที่อัปปีกราคา 799 ทั้งหมด 4,000 ปีกเนี่ยก็สามารถเลือกซื้อได้ตามความเหมาะสมของแพ็กเกจที่เราต้องการ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกิจกรรมที่ผ่านมานะครับผมรวมถึงของขวัญคาร์นิวัลนะครับก็จะเป็นกิจกรรมที่เราต้องเติมเงินให้ตรงกับราคานั้นๆเนี่ยซึ่งแต่ละแพ็กเกจเนี่ยมันก็จะมีของที่แตกต่างกันออกไป แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาเจาะให้ดูว่าแพ็กเกจอันไหนเนี่ยที่มันคุ้มค่าคุ้มราคา แล้วก็ซื้อแล้วทำให้ตัวละครเติบโตขึ้นอย่างแน่นอน เพราะว่าผมได้เห็นว่ากิจกรรมนี้ปกติมันมาทุกรอบแต่รอบนี้เนี่ยสิ่งที่ทำให้ตัวละครเราเติบโตอย่างเห็นได้ชัดเนี่ยมันอยู่ในส่วนของของขวัญคาร์นิวัลเนี่ยแหละเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันอีกทีนะครับก็ไปเริ่มกันที่ Carnival เช็คอินก่อนเลยจริงๆแล้วก็ไม่มีอะไรครับเป็นการเช็คอิน 3 วันรับของฟรีไม่ว่าจะเป็นเหรียญยุทธนะครับผมยัน 20 แล้วก็เป็นในส่วนของชุดยันคริสตัลระดับต้นนั่นเองก็จะเป็นยันส้ม ข้ามส้มนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรเข้ามา login 3 วันก็จะได้ของตามนี้เลยนะครับ ต่อไปเป็นคำสั่ง Carnival นะครับ รอบนี้เนี่ยจะเป็นชุด Battle Pass สีนี้เลย สีออกฟ้าๆขาวๆ ผู้ชายก็จะหัวม่วงๆหลิมๆหน่อยอาจจะดูตลกไปนิดนึง ส่วนผู้หญิงเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับ ค่อนข้างน่ารักแล้วก็สวยเลยทีเดียวสำหรับชุดผู้หญิงเนาะ แต่ชุดผู้หญิงเนี่ยก็ปกติก็น่ารักกว่าชุดผู้ชายค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะฮะ ในส่วนของคำสั่ง Carnival เนี่ยก็คือ Battle Pass 3 วันเหมือนเดิมเลยราคา 549 บาทด้วยกัน ของรางวัลข้างในเนี่ยก็จะมีในส่วนของหัวนะครับผม แล้วก็จะเป็นในส่วนของชุดคลุมนะครับที่จะเป็นไฮไลท์เนาะ ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของยันข้ามส้มต่างๆ หยวนนะครับผม แล้วก็รวมไปถึงยันราชันระดับ 8 ด้วยนะครับผม หรือว่ายันราชัน 8 เนี่ยที่กดแล้วจะบวก 8 เลย อันนี้ก็ของรางวัลไม่ค่อยต่างจากเดิมเท่าไหร่นะครับ สิ่งที่ต่างออกไปจากกิจกรรมรอบนี้ก็คือในส่วนของชุดคลุมนั่นแหละนะครับผมคำสั่ง Carnival รอบนี้ชุดคลุมก็จะเป็นประมาณนี้ และก็เหมือนเดิมเลยครับผมชุดคลุมถ้าเกิดว่าแค่เราปลดชุด Carnival เนี่ยเราจะได้รับอปาน1เลยกับค่าเสน่ห์8โดยที่เราไม่ต้องสวมใส่เหมือนชุดยูกาตะรอบที่แล้วเลยครับยูกาตะรอบที่แล้วแค่ปลดก็ได้อปาน1และผมคิดว่าหลังจากนี้เนี่ยคุม 549 หรือว่าคุม Battle Pass 3 วันเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องสะสมไปเรื่อยๆแล้วเพราะว่าการได้อปาน1ในเกมนี้มันสำคัญมากๆนะครับผมแค่คุณปลดล็อกคุมเนี่ยคุณก็สามารถได้อปาน1แล้วนะครับปลดไปเรื่อยๆเนี่ยปานคุณก็จะยิ่งเยอะและทำให้ตัวละครของเราเก่งมากขึ้นก็ถือว่าเป็น Battle Pass ที่เราควรจะต้องเติมในทุกๆรอบที่มันมาเป็น Battle Pass 3 วันนะครับผมส่วน quest เนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าต้องทำอะไรบ้างนะครับผมหลักๆเนี่ย quest ก็ต้องทำทุกอย่างให้หมดทุก quest เลยถ้าเป็นไปได้นะครับถ้าจะพลาดได้แค่ quest เดียวเนี่ยก็จะพลาดได้แค่ในส่วนของ Activity 100 1 ครั้งเท่านั้น และที่เหลือเนี่ยคุณไม่สามารถพลาดได้เลย ถ้าเกิดว่าคุณพลาดไปสามารถเอาหยวนมาซื้อ EXP ตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่เป็นไปได้ก็พยายามทำให้หมดทุก quest เถอะ เพราะว่า quest มันทำไม่ยากนะครับผมไม่ว่าจะเป็น quest เติมตังค์หรือว่า quest ฟรีเนี่ยสามารถทำได้ไม่ยุ่งยากจนเกินไปแน่นอน เพื่อนๆน่าจะเคยทำกันมาก่อนอยู่แล้วนั่นเองนะครับต่อไปเป็นแพ็กเกจ Carnival เลือกเองนะครับ อันนี้ก็จะเหมือนกับแพ็กเกจที่มันผ่านมาคนที่เลเวลต่ำกว่า100จะเห็นของอีกแบบหนึ่งผมจะขอรีวิวในส่วนของคนที่เลเวลมากกว่า100แล้วกันนะครับ เราไม่ถึง 130 เนาะแพ็กเกจ Carnival ในส่วนของ 169 บาทเนี่ยไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่เหมือนเดิมเลยครับ ได้หยวน 300 ได้มีดตัดทองได้ค่าพิชิตศัตรูเราไม่ได้ใช้แล้วก็ยันส้มอันนี้ไม่ได้ใช้เลย แพ็คนี้มองข้ามไปได้เลยนะครับส่วนแพ็คต่อไปเนี่ย549 ซื้อได้ 10 ครั้งผมมองว่าสำหรับใครที่ต้องการที่จะอัพเจ้าหมาตัวใหม่เนี่ยสามารถกดตัว 500 อันเนี้ยมาช่วยอัพได้นะครับ แต่ส่วนตัวผมมองว่าคนที่อยากจะทำของเนี่ยกดสว่างน่าจะคุ้มค่าที่สุดแล้วนะครับผมโดยที่เราเนี่ยอาจจะซื้อแพงกว่าข้างนอกนิดหน่อยแต่ว่ากดเลยเนี่ย10 แพ็คเนี่ยมันก็จะได้สว่างค่อนข้างเยอะมากๆเลยเนาะแบบแพ็คละ 60 เลยกด 10 แพ็คก็ได้ทั้งหมดประมาณ 600 ด้วยกันนั่นเองนะครับผม Carnival 3นะครับผมก็จะแพงขึ้นมาหน่อยเป็น 799 เนาะอันนี้เนี่ยเท่าที่ผมมองดูนะครับคุ้มสุดน่าจะเป็นในส่วนของแฟชั่นหินเสริมพลังปีกเซียนนั่นเองนะครับผมส่วนที่เหลือเนี่ยจริงๆผมมองว่าไอตัวกล่องมังกรเลเวล5เลือกเองเนี่ยมันก็ไม่ได้แย่นะสำหรับคนที่เป็นสาย PVP จ๋าๆแล้วก็ทำอาวุธมังกรเนี่ยต้องการอยากจะได้หยกเลือดมังกรเลเวลสูงๆเนี่ยไปลด damage อาชีพต่างๆเนี่ยก็สามารถกดได้เหมือนกันแต่ผมมองว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยก็คงจะกดในส่วนของการตีบวกหินเสริมพลังปีกเซียนมาตีบวกแฟชั่นในส่วนของปีกเพื่อเสริมค่าพลังให้ตัวละครเราเก่งขึ้นกันซะเป็นส่วนใหญ่นะครับผม799ก็กดได้10ครั้งเลยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับแล้วก็1690นะครับผมอันนี้เนี่ยความคุ้มค่าผมก็มองเป็นในส่วนของกล่องในส่วนของของขวัญเสริมพลังแฟชั่นนั่นเองนะครับผม1690เนี่ยเราจะได้กล่องเสริมพลังแฟชั่นทั้งหมด5กล่องเลยซึ่ง1กล่องเนี่ยเราจะได้100เหล็กเสริมพลังอาวุธมายาแล้วก็100ผ้าเสริมพลังเสื้อคลุมเลยนะครับผมอันนี้เนี่ยสำหรับใครที่เป็นสายตีแฟร์แพ็ค799กับ1690เนี่ยสามารถกดไปได้เลยประหยัดกว่าแพ็ค2690ในแพ็คซื้อตรงรายวันค่อนข้างมากนะครับสายตีแฟร์ก็น่าจะกดกันอยู่แล้วแล้วก็ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับสำหรับ2แพ็คนี้มาในส่วนของไฮไลท์ของเราแล้วเป็นส่วนที่ผมอยากจะเน้นย้ำเพื่อนๆที่มีงบนะครับผมอันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะเพื่อนๆที่มีงบสามารถฟังได้เลยส่วนใครที่ไม่มีงบเนี่ยก็ฟังไว้ประกอบการตัดสินใจได้นะครับว่าเผื่อตัวเองอยากจะลองกดดูว่ามันจะคุ้มค่าไหมเนี่ยลองฟังผมพูดในแพ็กเกจต่อไปนี้ก่อนได้นะครับของขวัญคาร์นิวัลในรอบนี้นะครับผมสิ่งที่คุ้มค่ามากๆเลยเนี่ยมันจะอยู่ในส่วนของ1060นะครับผมซึ่งราคา1060เนี่ยคุณสามารถกดแพ็ค1060ที่เป็นแพ็คราคาหยวนเปาตรงนี้นะครับผมที่จะได้หยวนเปาล็อกกับหยวนเปาไม่ล็อกเนี่ยตรงนี้ก็ได้1060เนี่ยหรือว่าจะกดซื้อตรงรายวัน1060ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผมนี่จะมีแพ็ค1060แต่ว่าตรงเนี้ยจะได้เป็นหยวนไม่ล็อกทั้งหมดข้างล่างก็จะได้เป็นส่วนของสว่างกับเหรียญครบสลึงไว้แลกยาแสงเหนือในร้านค้านะครับอันนี้ก็แล้วแต่คนสะดวกบางคนกด1060อยากได้หยวนไม่ล็อกทั้งหมดเพื่อเอาหยวนไม่ล็อกไปขายแล้วก็ถอนทุนคืนอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับหรือว่าบางคนกด1060เพื่อเอาทั้งหยวนล็อกและหยวนไม่ล็อกไปเปิดแท้อาวุธหรือว่าเอาไปซื้อของอัปเกรดตัวละครต่างๆก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วแต่คนสะดวกเลยถามว่าทำไมต้องเป็น1060เพราะว่าตัวแพ็ค1060นะครับมันจะได้ในส่วนของหินเทวะหลอมจิตสำหรับคนที่เลเวล100ขึ้นไปนะผมให้โฟกัสคนที่เลเวล100ขึ้นไปนะครับเพราะส่วนใหญ่น่าจะเลเวล100กันหมดแล้วนะครับแล้วก็หินเทวะโชคชะตา10เม็ด นะฮะแล้วก็จะเป็นในส่วนของเหรียญอาณาเขต 200,000 นะครับถามว่ามันคุ้มค่ายังไงนะครับหินเทวะหลอมจิตเนี่ยมันคือสิ่งที่เอาไว้อัปเกรดอาวุธและชุดมังกรนะครับเป็นหนึ่งในส่วนผสมที่สำคัญตั้งแต่เลเวล3เป็นต้นไปนะครับแล้วก็อันต่อไปจะเป็นหินเทวะโชคชะตา10 เม็ดอันนี้เนี่ยก็คือหินที่เอาไว้อัพอาวุธและชุดมังกรนั่นเองถ้าใครนึกภาพไม่ออกมันคือหินที่เราเนี่ยต้องซื้อในสงครามอาวุธข้ามเซิร์ฟ55ในทุกๆเดือนเนี่ยเราจะต้องซื้อหินเนี้ย3 เม็ดต่อ 1 เดือนนะครับผมแล้วเราเนี่ยก็ต้องมาเล่นในส่วนของ 55 ให้ได้อันดับตรงนี้ให้ได้มากที่สุดนะครับอย่างมากเนี่ยถ้าติด top 100เนี่ยคุณจะได้เดือนละเม็ดหรือคนที่ติด top สูงๆเนี่ยคุณก็จะได้เดือนละ 4-5 เม็ดอยู่แล้วซึ่งหินเหล่านี้สามารถเอาไปอัพในส่วนของระบบติดอาวุธแล้วก็อัพอาวุธมังกรได้เนี่ยคุณจะเห็นว่าวัตถุดิบในการอัพอาวุธมังกรและเกราะมังกร คือหินเทวะโชคชะตานั่นเองนะครับผมซึ่งอาวุธมังกรในส่วนของขั้น 3 4 และ 5 เป็นต้นไปเนี่ยมันจะใช้หินม่วงๆเป็นวัตถุดิบในการอัพนอกจากเหรียญตัวเหรียญอาณาเขตแล้วก็หินเทวะโชคชะตานะครับซึ่งหินม่วงๆอันนี้ก็คือหินเทวะหลอมจิตนั่นเองนะฮะหินเทวะหลอมจิตเนี่ยมันจะเริ่มใช้เป็นวัตถุดิบขั้นต้นตั้งแต่ขั้น 3 เป็นต้นไปนะครับทั้งอาวุธมังกรแล้วก็เกราะมังกรเลยนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเพื่อนๆที่สามารถอัพอาวุธมังกรไปในขั้นสูงๆเนี่ยเพื่อนๆจะได้ในส่วนของพลังโจมตีกังฟูพลังโจมตีและก็ดูดเลือดเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะเลยให้สังเกตที่ขั้น 1 ขั้น 1เนี่ยจะได้พลังโจมตีกังฟู 5% พลังโจมตี 160 และดูดเลือด 100 ใช่ไหมพอกระโดดขึ้นมาขั้น 2 ปุ๊บเนี่ยคุณจะได้เป็นพลังโจมตี 320 ดูดเลือด 200 ขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับประมาณเท่าหนึ่งเลยแล้วก็โจมตีกังฟูอีก 10% พอขึ้นมาถึงขั้น 3 เนี่ยคุณจะได้ในส่วนของโจมตีกังฟู 15% พลังโจมตี 480 และดูดเลือดอีก 300 ซึ่งถือว่าในแต่ละขั้นเนี่ยมันขึ้นค่อนข้างสูงมากๆเลยนะครับถึงแม้ว่าตัวเลขมันจะดูขึ้นไปเยอะแต่จริงๆแล้วเนี่ยภาพรวมมันช่วยได้เยอะมากเกราะมังกรก็เช่นเดียวกันครับเพื่อนๆสามารถมากดดู stat พื้นฐานได้ว่าในแต่ละขั้นเนี่ย stat พื้นฐานมันขึ้นมากน้อยแค่ไหนอย่างอันนี้เลือดก็ขึ้นมาแบบขั้นละเท่าเลยนะครับค่อนข้างที่จะเยอะเลยซึ่งย้อนกลับไปในส่วนของแพ็คคาร์นิวัลนะครับผมแพ็ค1060เนี่ยมันทำให้เราได้ในส่วนของหินเทวะหลอมจิต1ก้อนหินเทวะโชคชะตา10ก้อนนะครับผมแล้วก็เหรียญอาณาเขตอีก 200,000 แล้ว1060 สามารถกดได้ทั้งหมด 3 ครั้งนั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆที่มีงบในการกดทั้งหมดเลยเนี่ยเพื่อนๆจะได้รับหินเทวะโชคชะตาทั้งหมด30ก้อนแล้วก็หินเทวะหลอมจิต1ก้อนแล้วก็เหรียญอาณาเขตทั้งหมด 600,000 นะครับเป็นตัวช่วยที่ทำให้เราเนี่ยสามารถอัพอาวุธมังกรได้ง่ายขึ้นมากๆจากที่เราเนี่ยต้องคอยซื้อในร้านค้ารายเดือนข้ามเซิร์ฟ55 เดือนละ3รอบแล้วก็ต้องมารอ re-rank อีกเนี่ยกลายเป็นว่าเราสามารถย่นระยะเวลาหินเทวะโชคชะตาได้ค่อนข้างเยอะเลยจากการเติม 1060 บางกิจกรรมเนี่ยเอาหินเทวะโชคชะตามาอยู่ในกาชาวงล้อก็มีนะครับซึ่งมันก็แพงมากกว่าเราจะได้หินหรือว่าได้อาวุธมังกรมาช่วยอัพอ่ะมันใช้งบค่อนข้างเยอะนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเราซื้อ 1060 ทั้ง 3 แพ็คเนี่ยเราจะย่นระยะเวลาและทำให้ตัวละครของเราเนี่ยเก่งขึ้นพอสมควรได้เลยนะครับยังไม่พอแพ็ค709นะครับยังมีในส่วนของหินเทวะโชคชะตาเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้มี10ก้อนจะมีเป็น5ก้อนแล้วนั่นเองนะครับผมก็นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเหมา709อีก3อันเพื่อนๆจะได้ในส่วนของหินเทวะโชคชะตาอีก15เม็ดรวมกับข้างล่างที่ได้ทั้งหมด30เม็ดเป็นทั้งหมด45เม็ดถ้าเหมาอย่างละ3แพ็คครบทั้งหมดนะครับอันนี้ผมย้ำก่อนนะอันนี้ก็จะสำคัญมากๆเลยสำหรับแพ็ค709ส่วน709ที่เหลือเนี่ยจะได้ยาวิเศษหมื่นปีนะครับสำหรับเลเวล100ขึ้นไปแล้วก็เหรียญอาณาเขต 150,000 นะครับหลักๆเนี่ยผมให้โฟกัสไปที่หินเทวะโชคชะตาสำหรับคนที่มีงบว่า การทำอาวุธมังกรเนี่ยปกติเราต้องมานั่งรอเวลาในการซื้อจากร้านค้าข้ามเซิร์ฟเวอร์ แต่รอบนี้มันเอามาขายให้เราตรงหน้าแล้วอะครับ ถ้าเพื่อนๆที่อยากจะเติบโตในตัวละครยังเล่นเกมนี้อยู่ และมีงบที่จะกดเนี่ยผมแนะนำเพื่อนๆสามารถกดได้เลยโดยที่ไม่ต้องมานั่งคิดเลยว่าจะคุ้มหรือไม่คุ้มเพราะผมบอกเลยว่าการที่อาวุธมังกรคุณขั้นสูงเนี่ยคุณเก่งกว่าคนอื่นแน่นอนในไส้ในนะครับผมและการอัพแต่ละขั้นเนี่ยใช้เวลาหลายเดือนมากๆกว่าอาวุธมังกรเราจะตันอ่ะไม่รู้ว่าต้องใช้เวลาแค่ไหนนะครับผมแพ็คนี้เนี่ยก็จะมาช่วยล่นระยะเวลาและทำให้อาวุธมังกรกับชุดมังกรของเราเนี่ยเก่งขึ้น ก็อย่าลืมจัดสรรปันส่วนดีๆนะครับผมก็แนะนำว่าให้อัพตัวของอาวุธเนี่ยนำชุดไปก่อนเพราะว่าในเรื่องของ damage เนี่ยเราสามารถเอาไปปิดมอนตีมอนฟาร์มเลเวลให้เร็วกว่าปกติได้นะครับผมไม่ต้องมองไปที่ตีคนอย่างเดียว ให้มองไปว่าการทำอาวุธเนี่ยเราสามารถฟาร์มมอนได้เร็วขึ้นนะครับผมก็แนะนำให้ทำเลเวลอาวุธให้นำชุดไปก่อนก็ได้แต่สำหรับใครที่ยังไม่มีทั้งชุดทั้งอาวุธเนี่ยผมก็แนะนำให้ทำควบคู่พร้อมๆกันไปนะครับผมก็ทำชุด 1 อาวุธ 1 ชุด 1 อาวุธ 1 ประมาณนี้นะครับผมอัพควบคู่กันไปเลยได้ก็จะยิ่งดีนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเทศกาลคาร์นิวัลนะครับบอกเลยว่า 2 แพ็คข้างล่างเนี่ย709 กับ 1060 เนี่ยค่อนข้างคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆ ถ้าเทียบกับแพ็คที่เป็นกิจกรรมในรูปแบบกิจ 3 วันที่ผ่านมาเนี่ยผมบอกเลยว่าอันนี้เนี่ยเติบโตแบบไม่ต้องใช้ดวงแล้วก็ตรงไปตรงมาที่สุดแล้วนะครับผมไส้ในโตแน่นอนอาวุธมังกรเก่งขึ้นแน่นอนนะฮะและตัวละครของเราก็จะเก่งมากกว่าคนที่ไม่เติมหรือว่าคนที่ทำอาวุธมังกรได้เลเวลน้อยกว่าเราแน่ๆนะครับผมในส่วนของพลังโจมตีแล้วก็ค่าป้องกันอื่นๆตามเกราะนะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมวันนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Lavilus ด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่าใครสงสัยเกี่ยวกับรายละเอียดกิจกรรมเพิ่มเติมนะครับผมสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าหรือว่า live stream สดสวัสดีทุกคนเลยนะครับ